ไปประเทศใหม่เลย เพราะว่าไม่ได้ต้องการโควิดแล้วนะครับ
เลขเลยยาย เลขที่ออกอ่ะ นี่เป็นคำชะโนดนะครับท่านผู้ชม วันนี้ลมดี ใกล้หวยออกครับคนก็ต้องเยอะนะคนขายเลขก็เยอะคนก็เยอะท่านผู้ชมดูเต็มไปหมด อันนี้จะเป็นรถพาเที่ยว นะ20 บาท นี่ก็จะเป็นศาลนะครับเป็น พระปราง ทานพร นะครับเราก็จะมีร้านค้าอยู่ที่นี่เยอะนั่นพระปรางทานพร ดีนะลอตเตอรี่เขาให้ขายเป็นที่เป็นทางถ้าไม่เป็นที่นี่วุ่นเลยนะ เสียบหน้าเสียดหวังคนบอกว่าก่อความเดือดร้อนรำคาญอีกนะครับ เดือดร้อนเป็นเจ้าหน้าที่ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ ในศาลาแล้วก็ที่ ของวัดแห่งนี้ นี่เป็นหลวงพ่อทันใจครับสร้างวันเดียวต้องเสร็จนะครับองค์นี้ องค์นี้ที่อยู่ด้านในนะเขานำออกมาเป็นด้านนอกแล้วครับองค์นี้นะครับด้านในไม่มีนะครับ ที่บนศาลาท่านเอามาไหว้ที่นี่แล้ว นะครับองค์นี้ครับท่านผู้ชมที่กราบไหว้ด้านในทั้งสององค์นี้องค์นี้ก็เหมือนกันครับเขาเอาออกมาไว้ด้านนอกนะเมื่อกี้ข้างในไม่มีแล้วครับ นะครับปกติจะอยู่ที่ด้านใน นะครับ อันนี้เป็นศาลาของปู่คำตา นะดนตรีด้วยนะ นี่คือบรรยากาศโดยรวมด้านนอก นะครับ เป็นบรรยากาศด้านนอก คนก็มาเป็นรถตู้เป็นหมู่คณะ นะครับท่านผู้ชมร้านอาหารก็อยู่ด้านนี้ นะครับ มีอาหารขายทุกอย่าง ไม่ต้องกลัวอดไม่เหมือนแต่ก่อนนะ ถ้ามาเนี่ยวังเวง นะตั้งแต่คำชะโนดให้เลขให้เบอร์ มีโชคมีลาภเนี่ยนะ พัฒนาเจริญขึ้นเยอะ